ก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ก็อยากจะมา ขอลูกสาวนะครับ แล้วก็ขอรับรองว่าหลานชายนะครับเป็นคนดีก็อยากจะมาขอ หลานสาวลูกสาวเป็นหลานสะใภ้นะครับ
ครับ
ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ครับ
ว่าไง
เฮ้ยคุณ ปกติแล้วแม่จะเป็นคนสั่งการไม่ว่า คือผมเนี่ยเห็นฟลุคเข้ามาก็ระยะหนึ่งนะเขาก็เป็นเหมือนลูกน่ารักนิสัยดี ขอให้รักลูกสาวผม มากกว่าผมหน่อย
อันนี้รับฝากเลยนะ
รับฝากเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมฝากไว้
อย่าลืมฟังนะคะ
รักให้มากรักให้มากรักให้มากกว่าพ่อนะ
ตบมือให้กับเถ้าแก่นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะนี่คือความรักนะคะ
Knee-jerk reaction is fight or flight. First sign of color, I run and hide. But you came like rain on a summer night, and I think you're rewiring my mind. I've been taking cover under my skin, but I wanna step outside and take it all in. 'Cause baby, it's like a light storm.
ขอคนที่สวยที่สุดนะครับ
To be yours.
เขาชื่ออะไรนะคะเขาชื่อไพ่ตอง
Thunder crashing till the sky storm.
ไอยู
ลุกเลยแม่บอกให้ลุกเลย เดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อยไปเดี๋ยวเมื่อยไป
รักไพ่ตองมากนะครับก็คิดว่าแบบไพ่ตองเป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตของฟลุคแล้ว ก็รักไพ่ตองมากๆรักมากจริงๆ
Touching some kind of high. You're painting scenes on my storyline, so carry me where you like.
สาขานี้สร้างชีวีจึงมีเรานะคะ บูชาพ่อแม่เจ้า
I'm used to taking cover under my skin,
แต่เจริญนะคะ ก็ลูกของท่านนะคะ รักใครท่านก็รักด้วยนะ คะ วันนี้เป็นวันแห่งความสุขนะ
but I wanna step outside and take it all in.
คะ ค่ะคุณพ่อ เป็นสามีที่รู้ใจค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
'Cause baby, it's like a light storm
นะคะและเจ้าสาวก็ขอบคุณเจ้าบ่าวได้เลยนะคะ ที่ทำได้ครบทั้ง 5 ข้อนะคะ
to be yours, finding freedom in the downpour. You're like a Storm, a light storm. Oh, oh, a light storm.
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มา
เพื่อนเขาเลยนะ
ขอบคุณมากที่มา
โตแล้วอ่ะ
ขอบคุณมากที่มา ขอบคุณมากที่มา เอาด้วย
Baby, it's like a light storm to be yours. Feelings flooding through the front door. You're like a light storm, a light storm.